จริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากเลยโยมสองข้างเลยมันรู้สึกว่าเดินดีโยมเดินไม่ค่อยเสียวนะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะเหมือนได้ขาใหม่เหมือนได้ร่างกายเรากลับคืนมาเหมือนเหมือนเหมือนที่เราเคยแข็งแรงอะค่ะ
ลูกง่ายเดินง่าย
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อ
สามสองบอกแม่นั่งขัดสมาธิได้แล้วนะ
ค่ะ อ่าฮะไหนลองทำดูสิคะว่าขัดสมาธิได้จริงหรือเปล่า
เออ เออก็เลยบอกว่าเนี่ย แม่นั่งขัดสมาธิได้แล้วนะเนี่ยไอ้เนี้ยเห็นไหม
โอ้โหนี่นะคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆค่ะ
เออสั่งมากล่องที่สองก็เออรู้สึกเดินดีมากเลยขึ้นบันไดก็ไม่ขัดไม่ปวดแล้วก็ไม่ปกติเดินเนี่ยกรอบแกรบกรอบแกรบตอนนี้ไม่เป็นแล้ว
อ๋อ ไม่เป็นไร เสียงกรอบแก๊บเป็นยังไงบ้าง
ไม่ อ่ะกรอบแกรบนี่หาย
มั่นใจไหมคะว่าดีบูนดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อกันไหมคะ
เชื่อค่ะว่าดีบูลดีจริงเพราะเพราะเราเป็นคนทานเรารู้ว่ามันดีจริง
เชื่อใช่ไหม เราต้องสัมผัสเองเท่านั้นเองนะคะว่ามันจะดีไม่ดีมันขึ้นอยู่ที่ว่าเราลองหรือไม่ลองเท่านั้นเองว่าเป็นยังไงคะหลังที่จากได้ลองแล้วผิดหวังไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ ไม่ผิดหวังค่ะ
อ๋อไม่ผิดหวัง
จริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากเลยโยมสองข้างเลยมันนึกอย่างนั้นจริงๆนะโยม
ค่ะ มันปวดแบบไหนคะ ปวดแบบลึกๆ
โอ้โหปวด
ปวดแบบ
ปวดแบบอยากจะทุบภูเขาจริงๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบุ๊กอยู่ที่ตลาดบางเพ็งใต้มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ แล้ววันนี้นะคะบุ๊กก็อยู่กับหลวงพ่อนะคะ ที่ฉันผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะ ตัวนี้แล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆนะคะ วันนี้นะคะหลวงพ่ออยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะว่า หลังจากที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนมีความประทับใจอะไรและอยากจะบอกญาติโยมในวันนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังนะคะ เสียงจากหลวงพ่อกันนะคะ นมัสการค่ะหลวงพ่อ
ขอกอดขอเจริญพรนะโยมนะอาตมาก็พันธุปชัยคุณอาตโม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัดที่จำพรรษาอยู่นะมายี่สิบสี่พรรษานี่โยมนะ
ค่ะ หลวงพ่ออายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้หกสิบแปดอยู่
ก่อนที่จะหลวงพ่อจะฉันผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนค่ะ หลวงพ่อมีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายบ้างคะ
จะปวดหัวเข่านี่ทั้งสองทั้งสองข้างนะโยมนะ
ค่ะ
เริ่มปีสี่สิบเก้าจะเริ่มอ่า
อ๋อปีสี่เก้าเริ่มปวด
ประมาณสิบกว่าปีแล้วนะที่ปวดมาเนี่ย
ค่ะ หัวเข่าสองข้างแล้วก็เห็นบอกว่ามีตรงฝ่าเท้าด้วยใช่ไหม
ข้อเท้าก็
ข้อเท้าค่ะ
ข้อเท้าจะ
ค่ะ
ถ้าเดินเดินมากๆแล้วจะจะเดินลำบากเหมือนเราสลอยในข้อเท้านี่ก็เหมือนเสียวเหมือนมีหรือไม้ลวกหรืออะไรเข้าไปแทงเนี่ยก็
อ๋อค่ะ
ก็อาตมาก็จะซื้อยาแก้ปวดเป็นยาชุดมาแต่
เป็นมานานหรือยังคะอาการนี้ค่ะ
ประมาณอาการสิบปีแล้วโยมสิบสามปีได้ประมาณ
สิบสามปีที่ทนทรมาน ทรมานมากเลยใช่ไหมคะ
ก็
แล้วมีการรักษายังไงบ้างคะ
ก็ปวดก็ซื้อยาก็ที่เขาโฆษณาอะไรก็ลองดู
ค่ะ แล้วเป็นยังไงคะผลลัพธ์
ก็หายมั่งไม่หายมั่งเนี่ยโยม
หายบ้างไม่หายบ้างใช่ไหมคะแล้วหลวงพ่อรู้จักผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ได้ยังไงคะ
ใช่โยมก็ ก็ได้ดูอ่ายูทูบอาตมาก็ลองเปิดดูเรื่องกับพอดีเจอเจอมาสิบกว่าวันที่แล้วนะอ่าจังหวะเห็นว่าญาติโยมที่มาสัมภาษณ์กันก็อายุก็เยอะแล้วเนี่ยหกสิบกว่าแล้วเกือบเจ็ดสิบมั่ง
ของของ ค่ะ ค่ะ
ก็ลองดู
พ่อก็เลยมีความมั่นใจใช่ไหมคะว่า
ใช่
อ๋อมีการออกสื่อหลายคนแล้วนะคะ เห็นบุ๊กสัมภาษณ์หลายคนใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่
ก็เลยมั่นใจ แล้วหลังจากที่ตัดสินใจได้ลองทานค่ะ มันดีจริงอย่างที่ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะ
ก็ก็ดีนะประมาณฉันไปสองกล่องก็สิบกว่าแล้วสิบกว่าสิบกว่าซองแล้วอ่าก็เริ่มดี
ค่ะ สิบกว่าซองค่ะ ดีขึ้นนะคะมันดีขึ้นยังไงคะ
อ่าเริ่มดี
เล่าให้เราฟังนิดนึง
ก็อาการเขาก็ดีขึ้นนะ
ค่ะ
ขนาดเราฉันแค่สิบซองเนี่ย
ค่ะ จากที่ว่าอาการปวดหนักนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยคือปวด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ฉันไปเพียงแค่
ใช่
สิบ ซองนะคะ หลวงพ่อนะคะก็สามารถจะสุขภาพดีขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะเรียกได้ว่าประทับใจค่ะ
ก็สุข รู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียวนะ
เห็นหลวงพ่อบอกว่าเวลาที่ช่วงเช้าๆไปเดินบิณฑบาตจะมีอาการทรมานมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ผมก็
ค่ะเห็นบอกว่าญาติโยมได้ถามด้วยใช่ไหมคะ หลวงพ่อตอบว่าไงคะ
ใช่ใช่
อืมค่ะ
แต่ญาติโยมท่านก็บอกว่าเคยเห็นเหมือนกันโฆษณานี้
อ๋อค่ะ
ก็ยังอยากจะให้อาตมาลองดู
อ๋อค่ะ
<laughs> ถ้า อาตมาเดินบิณฑบาตดีขึ้นท่านคงจะเอาตามจะคงมาทานตามอ่ะ
อ๋อค่ะก็ อ๋อค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยปวดเท้าญาติโยมก็เห็นว่าหลวงพ่อเดินกระเพกกระเพกปวดเท้าใช่ไหมคะ
อ่า
หลังจากที่ทานดีบูลไปสิบซองนะคะ หลวงพ่อเดินได้ดีขึ้นนะคะ ญาติโยมก็มีอาการมีการถามนะคะว่าหลวงพ่อก็เลยบอกไปว่าเจอผลิตภัณฑ์ดีบูลใช่ไหมคะ
ใช่โยมใช่โยม
ก็ถ้ามีคะแนนให้ดีบูลสักสิบคะแนนหลวงพ่อให้ดีบูลคะแนนเท่าไหร่ดีคะ
ก็ช่วงนี้นะก็
ค่ะ
ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ
ค่ะ ถ้าให้ถ้าให้ร้อยคะแนนค่ะ
ร้อยแค่นั้นก็ อาจจะเจ็ดสิบกว่านั้นนะตอนนี้
เจ็ดสิบนะคะมีร้อยให้เจ็ดสิบนะคะ
เจ็ดสิบ
ถือว่าผลลัพธ์สุดยอดมากๆใช่ไหมคะ
อ่าช่วงตอนนี้เพิ่งฉันไป
ค่ะ
สิบสองสิบกว่าสองเอง
สิบกว่าซองเท่านั้นเองนะคะ จากที่เคยเป็นหนักสิบปีหลวงพ่อก็ดีขึ้นนะคะ
ก็อยากจะบอกญาติโยมนะที่อาตมาก็ลองฉันลองทานรู้ได้เนี่ยก็ดีขึ้นนะโยมจากที่ว่าได้ทานยาหลายอย่างมาแล้วหลายยี่ห้อหลายหลายหลายอย่างมาแล้ว
ค่ะ
ก็คุ้มรา
หลังจากที่ทานค่ะ คุณแม่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่คะ
ซองที่สามดีขึ้นเยอะเลย
ซองที่สามนะ มันหมายถึงว่าหนึ่งกล่องมันมีห้าซองนะคะ
ค่ะ
แต่คุณแม่ทานเพียงแค่สามเกาะสามซองนะคะก็ดีขึ้น
ใช่ใช่ ค่ะ
ดีขึ้นยังไงคะ
ค่ะ
เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ ค่ะ
อ่า แล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อ หายปวด
หายปวดแต่อืม
อืม ค่ะ แค่นิดเดียวเนาะแต่ว่ามันดีขึ้นนะคะ
ใช่
ที่เคยตึงเข่าเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ดีขึ้นมากเลยล่ะ
อ๋อ ดีขึ้นมากค่ะ
เออ
<laughs> และการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นมาก เข่าตึงตอนนี้นะ
จ้ะ
งอง่ายไปง่ายแล้วลูกน่ะเห็นไหม
อ่าอ่า ลองงอไหนต้องให้คุณแม่ลองงองอได้นะคะ
นี่ไง เนี่ย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่
อ่า โอ้แต่เป็นเมื่อก่อนนี้ก็ต้องอย่างนี้ก่อนแหละ
อ๋อต้องยก ต้องช่วยมาอ๋อ
เออ <laughs> ช่วยพยุงเขาก่อน
อ๋อค่ะ
สักสามหรือสี่ครั้งนะคะ ถึงจะถึงจะว่า
อ๋อ ค่ะ
เออ ลุกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ แต่ตอนนี้สบายมาก
โอ้ยแต่ตอนนี้นะสบายเลยตอนเนี้ย
อ๋อ สบายเลยใช่ไหมคะ
ไปได้สบายเลย
เดินได้ไวขึ้นเคลื่อนไหวได้คล่องขึ้นนะคะอ่ะให้คุณแม่ลองลุกแบบลุกแบบไม่ต้องไม่ต้องจับสิ่งอะไรเลยโอ้โหนี่นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็นี่ไงก็
ผลลัพธ์สุดยอดมากว่าก่อนทานคุณพี่ค่ะ ปวดส่วนไหนในร่างกายคะ
ปวดปวดขา ขาทั้งสองข้างช่วงระหว่าง
ค่ะ
ข้อข้อพับนี่ตึงขามากเลยนะคะปวดมาเป็นเกือบปีแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ทานยามาหลายชนิดแล้วก็ไม่หาย
ค่ะ ค่ะ
จนได้มาดูใน YouTube
ค่ะ
แล้วก็เห็นโฆษณาต่างๆก็ลองดูแล้วก็ลองติดต่อเข้าไปในตัวแทนจำหน่ายทานพร้อมกับแม่ด้วยค่ะแม่ซึ่งอายุเก้าสิบเอ็ดปีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองกล่องก็รู้สึกว่าเออดีขึ้นนิดนึงก็ให้แม่ทานด้วย
ค่ะ อือฮึ
ก็ติดตามอีกค่ะก็เพิ่มอีกสองกล่องค่ะพอกล่องที่สามรู้สึกว่าดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ดีขึ้นมากใช่ไหมคะ
ดีขึ้นมากเลยค่ะแล้วก็
ค่ะ แล้วเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะให้คุณแม่ทานค่ะ เราทานไปแล้วค่ะ หลังจากที่เราได้เห็นโฆษณาค่ะ เรารู้สึกไงว่าเราต้องตัดสินใจลองทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้คะ
ก็คือมันดีกับเราที่เรากินเข้าไปแล้ว รู้สึกว่ามันอาการตึงขาปวดหัวเข่ามันเบาลงการเดินขึ้นบันไดขึ้นอะไรรู้สึกว่าการก้าวขามันดีขึ้นนะคะ
ค่ะ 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 แล้วหลังจากที่ได้ดูสื่อดูเคสหลายๆเคสที่เขาออกสัมภาษณ์อะค่ะ มีความเชื่อแค่ไหนคะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ว่ามันจะช่วยได้จริงๆหรอคะในความรู้สึกในในแว็บแรกที่คุณพี่เห็นรีวิวที่บุ๊กออกสัมภาษณ์อะค่ะ
แว็บแรกก็ยังไม่แน่ใจนะคะก็อยากจะลองลองด้วยตัวเราเองว่าเพราะว่าการที่แต่ละคนเล่าอาการมามันเหมือนเหมือนกับที่เราเป็น
ค่ะ ลองดูค่ะ ค่ะ
เราก็เลยอยากจะลองดูว่าถ้ามันถูก
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
กินถูกเราก็จะยอม
อืม ค่ะ
กินตลอดไป
แล้วหลังจากที่ได้ทานนะคะ เป็นยังไงคะ มันจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะ
จริงจริงมากเลยค่ะ
ค่ะ
รับประกันเลยค่ะว่าดีบูลดีบูลแน่นอนจริงๆค่ะห้าห้าห้ากล่องนี้เห็นผลทันทีเลยค่ะทุกวันนี้เดินสะดวกสบายหายปวดหายอะไรหมดเลยค่ะ
อ๋อจริงมากเลย อืม ค่ะ ห้า อืม ค่ะค่ะ แล้วเมื่อก่อนนะคะอยากให้เล่าอะค่ะว่าตอนที่ปวดเนี่ยช่วงการใช้ชีวิตมันทรมานมันลำบากแบบไหนบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึง
ทรมานทรมานมากเลยค่ะแม้แต่จะนอนโทษนะคะจะเข้าห้องน้ำจะนั่งจะลุกนี่มันลำบากมากเวลาจะลุกเนี่ยถ้านั่งแบบนี้ลุกเองไม่ได้จะต้องเอามือเนี่ยยันพื้น
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ อ่ะ
แล้วก็ค่อยๆลุกขึ้นไปแบบนี้ถึงแล้วลุกขึ้นไปแล้วก็ต้องยืนตรงๆก่อนนะคะถึงจะสามารถก้าวขาได้แต่ตอนนี้โดนั่งลุกโดยที่เราไม่ต้อง
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ อื ม โอ้โฮ
ดันขาแล้วก็เราสามารถลุกนั่งลุกนั่งได้อย่างนี้ซึ่งเมื่อก่อนเราทำไม่ได้เลยแล้วเราก็เดินจะต้องค่อยๆเกาะไปนั่งห้องน้ำอะไรนี่มันจะเป็นอะไรที่ทรมานมากค่ะ
อืม อ๋อค่ะ อืม ค่ะ อืมนั่งยองๆไม่ได้ใช่ไหมคะไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้เลยค่ะนั่งชักโครกก็ไม่ใช่ว่าจะนั่งนั่นเวลาจะลุกจะต้องยัน
อืม หาอะไรยันไว้
ยันหาอะไรยันไว้ค่ะแต่ตอนนี้
อือฮึแต่ตอนนี้คือนั่งลุกได้สบายแล้วนะคะ
ลุก ได้สบายเดินขึ้นบันไดอะไรนี่ไปไปแบบเป็นก้าวก้าวได้มาก่อนจะต้องค่อยๆขึ้นทีละก้าวละก้าวแต่ตอนนี้สะดวกสบายมากเลยค่ะห้าจุด
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ อ๋อมั่นใจในสินค้าเลยเนาะ
มั่นใจในสินค้าเลยค่ะถ้าใครเป็นนะก็
อือฮึ ค่ะ
ลองลองลองทานดูนะคะ
ค่ะ เรียกได้
ถ้าเป็นไม่มากนี่ก็น่าจะสักสองกล่องสามกล่องก็น่าจะดีขึ้นแล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ นี่นะคะ เสียงจากผู้ใช้จริง ถ้าความถามความประทับใจอะค่ะว่าประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนบ้างคะ
ประทับใจในที่ว่าเราเราทานเข้าไปแล้วเราดีขึ้นเราหายปวด
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เราไม่ทรมาน
เราไม่ทรมานด้วยค่ะ
หา เราไม่ทรมานเราหายเป็นปกติเลยเราก็ก็ก็ภูมิใจในสินค้าตัวนี้ค่ะ
อือฮึ อืมค่ะ
คือลองทานมาหลายหลายตัวแล้วมันก็ไม่หายแต่ดีบูนี่โอเคเลย
อ๋อ อืมค่ะ เกิดว่าถามความประทับใจค่ะ คุณคุณแม่มั่นใจในสินค้าดีบูนว่าช่วยให้ลูกสาวคุณแม่ดีขึ้น คุณแม่มีความประทับใจยังไงคะ บอกกับท่านผู้ชมเลยค่ะ
ก็ประทับใจสิก็คิดว่าเออมันต้องจริง
ดูตังกอง
อือฮึ
มันต้องดีจริงถ้าดีไม่ดีจริงแล้วลูกคงไม่ไม่ไม่หายดีขนาดนี้นะ
อือฮึ โอ้โห นี่นะคะ เสียงจากผู้ใช้คุณแม่นะคะ บอกว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะ ดีบูนเนี่ยดีจริงๆ ถ้าไม่ดีจริงลูกสาวไม่ดีขึ้นขนาดนี้หน้าตาสดใสใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
อ่านะคะ วันนี้นะคะ เรียกได้ว่านะคะ ใครที่ดูอยู่ตอนนี้ไม่ต้องลังเลเลยใช่ไหมคุณแม่
ใช่ใช่ไม่ต้องลังเล
ถ้าถาม อืมตัดสินใจทานได้เลยเนาะอ๋อ
ถ้ามีเงินซื้อเลย
ถ้ามีเงินซื้อเลยนะคะ
<laughs>
คุ้มค่าไหมเนาะคุณแม่เนาะ
คุ้มค่ะ
คุ้มค่าไหมคะพี่ทัศนี
คุ้มค่าค่ะคุ้มค่าค่ะ
คุ้มค่าเราเหมือนเราได้ขาใหม่ไหมคะ
ใช่ค่ะเหมือนได้ขาใหม่เหมือนได้ร่างกายเรากลับคืนมาเหมือนเหมือนเหมือนที่เราเคยแข็งแรงอะค่ะ
อืม อ๋อค่ะ
บางทีเราอยากจะทำอะไรแล้ว
มัน
ค่ะ
นี่พอขามันปวดแล้วมันมันหมด
ทำอะไรไม่ได้
อื มไปไม่ได้
อารมณ์ที่
ไปไม่
นั่นเอง
จะทำ
ได้ทำอะไร
เนาะ
ไม่อยากทำเลย
ไม่ได้มาก็ได้แต่
ค่ะ
เบื่อ
นอน
ค่ะ
ปวดขาอยู่อย่างเดียวเดินเหิน
เนี่ยสองคนแม่ลูกนอนกันมันยังค่ำ
เนี่ยนอน นอน
ไม่ต้องทำอะไรเลย
อืมนอนอย่างเดียวเลยทำอะไรไม่ได้
นอนอย่างเดียวข้าวปลา
นอนอย่างเดียว
เลย
ไม่อยากจะลุกขึ้นมากินบนบ้านไม่อยากจะขึ้นมาเลย
อืม
แล้วก่อนทานนะคะพี่พิมวันเอ่อมีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายคะ
ปวดหน้าขาล้าวมาที่ขาหนีบ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ปกติอ่ะ
จ้ะ
พี่เป็นหมอนรองกระดูก
อือหือหมอนรองกระดูก
พี่หมอนรองกระดูกพี่แตกแล้วพี่ผ่า
อืมค่ะผ่ามาแล้วจ้ะ
ผ่าหลังมาแล้วหนึ่งครั้งแล้วก็ผ่าสะโพกมามาครั้งหนึ่ง
หนึ่งครั้งค่ะ อืมค่ะก็คือผ่ามาทั้งหมดสองครั้งผ่าหลังหนึ่งครั้งผ่าสะโพกสองครั้ง
แล้ว ใช่แล้ว ค่ะแล้วล่าสุดคุณหมอก็นัดจะผ่าครั้งที่สาม
ค่ะ
แต่ว่าพอดีพี่มาเจอดีบูลก่อน
เจอดีบูลก่อนแล้วก็ก่อนที่จะทานค่ะมันมีอาการปวดยังไงอยากให้พี่พิมพวรรณเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
มันปวดตั้งแต่หน้าขาค่ะล้าวไปที่ขาหนีบแล้วก็ล้าวไปที่มดลูกแต่ว่าไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าต้องตัดมดลูกทิ้งแล้วก็
ค่ะ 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 อื ม
เออผ่าผ่าสะโพกอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สามเพื่อที่เพราะว่าขาเริ่มอ่อนแรงแล้วพี่ก็เดินไม่ได้
ค่ะ ผ่าสะโพกอืม อ๋อเดินไม่ได้
ค่ะ
ค่ะเอ่อเห็นบอกว่าพี่พิมพวรรณเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยต้องนอนติดเตียงใช่ไหมคะ
ค่ะพี่จะเดินระยะใกล้ๆเพราะว่า
อืม
มันเดินไม่ได้พอเดินแล้วว่าขามันจะอ่อนแรงมันจะพับ
ค่ะ
แล้วอยู่มาวันหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
พี่นั่งหันหลังเนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วพี่ฟังเปิด YouTube ดูพี่ได้ยินคนพูดว่า
อือฮะ
เออปกติผมอะเดินไม่ได้
อือฮึ
ตอนเนี้ยผมออกมาวิ่งได้เหมือนเดิม
อืมค่ะ
พี่ก็เลยรีบหันไปดูว่าเขาเขาเขาทำอะไรเหรอเขาอะไรเออเขาก็บอกว่า
อ๋อเขาทำอะไรอืมคือเป็นอาการเหมือนเราใช่ไหมคะ
ค่ะใช่แล้วเขาก็อายุเยอะกว่า
อือฮึอือฮึ
อายุเยอะกว่ามากแล้วเขาก็บอกว่าเขาว่าทานดีบูลหลังจากว่าเขาบอกทานดีบูลพี่ก็ตั้งใจดูว่าดีบูลคืออะไร
อ๋อค่ะอือฮึ
เพราะว่าพี่เป็นอยู่พี่ลองมาเยอะแล้วยาลองมาหลายขนาดแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นไปกว่านี้แต่ลองอีกสักครั้งก็ไม่เป็นไรมันไม่เสียหายอะไรอยู่แล้ว
อืม อ๋อ ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเราเนี่ยทำมาทุกวิถีทางแล้วผ่าก็ผ่ามาแล้วตัวอื่นเราก็ลองมาแล้วจะลองอีกสักตัวก็ไม่เป็นไรแล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ลองผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ หลังจาก ถ้าพูดง่ายๆเลยนะคะบูดีบูลกล่องหนึ่งเนี่ยมันมีห้าซองทานได้ห้าวันใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประมาณวันที่เจ็ด
ค่ะ
ก็คือหนึ่งสัปดาห์เราจะเริ่มเห็นผลเลยจากว่าขาที่เราเดินไม่เท่ากันเนี่ย
ค่ะ อือฮึอือฮึ
เดินกระเพกกระเพกเนี่ยขาเราเหยียบได้เต็มเต็มเท้าขึ้น
อือฮึ
แล้วก็เดินไม่มีไม่มีแบบประทิ่มไม่มีอะไรเส้นทิ่มอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่มีเหมือนเจ็บเจ็บตรงขาหรืออะไรเงี้ยเดินได้ปกติเหมือนเราไม่เป็นอะไรเลย
อ๋อ
ซึ่ง
ค่ะ
พี่อ่ะ
ค่ะ
นัดหมอแล้วว่าอีกเดือนนึงอ่ะ
อือฮึ
อาจจะต้องผ่า
อ๋อค่ะ
แต่พอเอิญมาเจอนี่พี่ก็โชคดีไปไม่ต้องผ่ารอบสาม
อ๋อแล้วเอ่อตอนที่พี่พิมพวรรณค่ะดูแบบดูคลิปเอ่อดูสื่อที่ออกไปอะค่ะตอนนั้นรู้รู้สึกว่าเอ๊ะเขาจ้างมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีความคิดไหมคะ
ไม่เพราะว่าพี่ดูแล้วอะคือหน้าตาเขาอะเขาพูดด้วยความจริงใจ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
เราดูคือคนที่เป็นอะถ้าใครไม่เป็นไม่รู้นะว่าความเจ็บปวดอะ
อือฮึ ค่ะ
เวลาเราหายเราจะรู้สึกดีใจแค่ไหน
ใช่
หน้าตามันจะบอกเลยว่าเออเมื่อเราเจออะไรที่เราประสบความสำเร็จอะ
อือฮึอือฮึ
เราจะดีใจมากเลยว่าเออเราเจอสิ่งเนี้ยแล้วเราก็อยากบอกต่อคนอื่นเข้าไปว่า
อืมใช่ค่ะ
เออเราทานนี่ดีพี่ก็แนะนำคนอื่นนะ
อืมค่ะ
ที่ที่เขาเป็นอะเขาก็บอกว่าเขาจะลองดู
ค่ะ อืมค่ะน่ารักมาก
เพราะว่าพี่อยากให้ ให้คนที่เขาเป็นน่ะเขาหาย
อือหือ
เป็นมันทรมานมากนะคะ
ใช่ไหมทรมานเนาะ
แล้วคนเราอ่ะจนวันวันหนึ่งนั่งมองนอนมองแต่ฝ้าเพดานอ่ะมันทรมานนะคะ
อืม ค่ะแล้วหลังจากที่เราได้เปิดใจลองทานค่ะเอ่อพี่พิมพวันประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์ดีบูลบ้างคะ
มันไม่น่าเป็นไปได้ว่าว่ากินแล้วมันจะหายไปในแค่ช่วงเวลาหนึ่งสัปดาห์
อือหือ อือหืออือหือ
แต่หนึ่งสัปดาห์จากเราปวดเป็นเดือนปวดมานานมากอ่ะ
ค่ะ
เรากินไปแค่เนี้ย
ค่ะ
มันหายทันตาเห็นเลยอย่างเงี้ย
อืมเรียกได้ว่าผลลัพธ์คุ้มค่ามากๆเลยใช่ไหมคะถามความคุ้มทุนนะคะมันคุ้มไหมคะตอนแรกที่เราฟังราคาเรารู้สึกว่าราคามันสูงแต่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ เกินเกินค่าค่ะเกินคุ้มคุ้มเกินค่าใช่
เกินค่าใช่ไหม อืมค่ะ
ถ้าถ้าเปรียบกับเท่ากับว่าถ้าพี่ไปผ่าอีกรอบนึง
ค่ะ
พี่เสียมากกว่านี้แน่นอน
อืมค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งช่วงพักฟื้นไม่ใช่สามเดือนนะคะหกเดือนนะคะเพื่อจะกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม
แล้วเราก็เสี่ยงว่าเราจะเดินได้หรือไม่ได้เพราะเขาไม่ได้รับประ
อืม
วันนี้นะคะพวกอยู่กับเคสพี่น้องนะคะลูกค้าทั้งสองท่านนะคะก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะแล้วก็ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนทั้งสองท่านเลยนะคะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะประสบการณ์การทานนะคะว่าท่านเคยปวดทั้งสองท่านนะคะเคยปวดเข่ามาแล้วแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะแล้วดีขึ้นเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะแนะนำตัวเองก่อนชื่อพี่อะไรคะ
กาญจนาค่ะ
พี่กาญจนาเนาะ
ผมสมพานดำริครับ
พี่สมพานเนาะ ทั้งสองท่านเป็นพี่น้องกันค่ะพี่สมพานทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้เนาะค่ะก็ให้พี่สมพานเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าก่อนทานนะคะ
ตัวนี้ครับ
มีอาการปวดยังไงบ้างคะ
ก่อนทานมีอาการปวดปวดเข่านะครับ
ค่ะ
อ่าเขาบอกว่าเป็นเข่าเสื่อม
อือฮึ
ปวดเข่าแล้วก็ร้าวลงขาถึงบั้นเอวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็เลย ดูทาง YouTube ก็ได้สั่งผลิตภัณฑ์ดีบูลมากินนะครับ
ค่ะ
มันเห็นผลครับ
เห็นผลชัดเจนเนาะเรียกได้ว่าเมื่อก่อนมีอาการปวดเข่าแล้วเห็นบอกว่าเวลาที่ก่อนจะลุกอะค่ะมันจะลุกลำบากใช่ไหมคะเมื่อก่อนต้องแบบยังไงบ้างคะเวลาก่อนจะลุกอะ
ครับผม ใช่ครับ คือก่อนจะลุกก็ค่อยๆลุกขึ้นลุกแล้วก็เหมือนเหมือนเข่ามันบิดครับ
ตอนที่เราปวดอยู่ อืม
แล้วก็ลุกขึ้นลักษณะแล้วก็เหมือนหลังแข็ง
อ๋อหลัง
ค่อยๆลุกนี้แล้วก็เดินไปได้
ค่ะ อ๋อเมื่อก่อนเป็นแบบนั้นแล้วเห็นบอกว่าอ๋อเมื่อก่อนเนี่ยไม่สามารถที่จะเอ่อยกขามาเพื่อไขว่ห้างได้
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
คือลักษณะเนี้ยครับ คือเอาสักห้าวิไม่ต้องเยอะ ผมค่อยๆลองลองดูอย่างนี้ครับ
อ่าฮะ ค่ะมันตึง
ต้องรีบรีบปล่อยคืนห้าวิแค่นั้น
อ๋อมันเป็นยังไงคะอาการ
ครับปวดมาก
ปวดมันตึง
ปวดแล้วก็ตึงแล้วก็ร้าวขึ้นเอว
ร้าวที่หลังอ๋อร้าวถึงเอวนะคะแล้วหลังจากที่ได้ตัดสินใจลองทานตัวดีบูนนะคะเห็นผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึงอะค่ะ
นะครับ ครับ ครับ อาการที่หน้าขาตึง
ค่ะ
ที่ร้าวลงขามาเอวสามกล่องครับ
อือฮึ สามกล่อง
อาการเหล่านั้นหาย
หายเลยทุกวันนี้คือสามารถที่จะไขว่ห้างได้ปกติ
หายเลยครับ ได้ปกติอย่างนี้ครับ
เห็นพี่สัมพันธ์บอกว่าอ่าวิ่งได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับได้วิ่งได้ด้วยครับ
วิ่งได้ด้วยเนาะเรียกได้ว่าผลลัพธ์มากๆพอตัวเองทานแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแบบนี้ก็เลยบอกต่อพี่สาว
ใช่ ก็เลยบอกต่อพี่สาว
อ๋อ ค่ะแล้วเป็นไงช่วงที่แบบแนะนำพี่สาวพี่สาวมีอาการแบบไหนเล่าให้กันฟังอยู่เนาะ
มีอาการปวดเข่าค่ะ แล้วก็ปวดบั้นเอว เวลาเรานั่งซักผ้านานๆเนี่ย เวลาเราจะลุกขึ้นเนี่ย เราต้องตั้งหลักก่อนค่ะ เพราะว่ายืนตรงไม่ได้เลยค่ะ
อืม
เวลาขึ้นกระไดนี่ก็หัวเข่าจะมีอาการแสบแบบเสียวแป๊บๆอะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะแล้ว
ทรมานมาก
ทรมานมากก็เล่าให้พี่สัมพันธ์ฟังแล้วพี่สัมพันธ์ก็แนะนำตัว
ค่ะ ค่ะ แนะนำค่ะ
อืมค่ะ
ก็ลองกินดู แต่ว่าเห็นผลนี่ซองแรกก็คิดว่าตัวเองเนี่ยอุปทานหรือเปล่า
จ้ะ
มันเริ่มดีเลยซองแรกค่ะ
อืม อืมนำสินค้าให้
แฟนค่ะค่ะ
แฟนทานด้วย แล้วก็พี่สาวที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยเนาะ
ค่ะค่ะ
อืมแล้วเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์
ผลลัพธ์แฟนเขาบอกว่าดีมากค่ะตอนนี้แกก็หายปวดค่ะ
อืม อืมหายปวดใช้ชีวิตได้ปกติเนาะ
เพราะว่าแกเดินแกเดินเยอะเดินทำงาน
ค่ะ ค่ะ เดินเยอะเดินทำงานเนาะก็เรียกได้ว่าถ้าถามความประทับใจอะค่ะของพี่ทั้งสองท่านว่าโอ้ยผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวเนี้ยค่ะ
ค่ะ
มันช่วยกับอาการไขข้อเสื่อมปวดกระดูกปวดเข่าตัวเนี้ยได้จริงๆอยากให้พี่แนะนำนิดนึงอะค่ะ ความประทับใจอะค่ะ พูดเลยค่ะ
ครับก็สำหรับผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ดีบูลเนี่ยครับอ่าตามที่เคยเคยได้ดูแล้วก็ได้ลองมาใช้ดู
ค่ะ
ความประทับใจนี่เรียกว่าสุดยอดครับเหมือนกับที่เราเป็นนี่ปวดขาปวดเข่าปวดอะไรนี่เหมือนเหมือนได้ขาใหม่ครับ
อื
ครับผม
มค่ะ
สำหรับที่ท่านอยากจะลองนะครับดูดูคลิปนี้แล้วก็สั่งเลยครับไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอให้ใครมาซื้อให้กินนะครับเราเองต้องซื้อเองต้องรักษาตัวเองครับสุขภาพของเราดูแลเองนะครับดีที่สุดครับ
อืมค่ะ
ให้ใครซื้อไม่กินไม่มีใครซื้อครับซื้อเองเลยครับ
อืมน่ารักมากๆนะคะนี่ก็เป็นการการันตีเนาะว่ากินจริงเห็นผลจริงแล้วก็อยากให้คนที่มีปัญหาได้ทานเหมือนเราได้หายเนาะแล้วเดี๋ยวอยากให้พี่กาญจนาค่ะเอ่อเล่าความประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีบูลนิดนึงอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนนี่กินแล้วดีจริง ๆนะคะ ถ้าใครมีอาการแบบนี้ปวดปวดตามร่างกายเกี่ยวกับกระดูกเนี่ยคิดถึงดีบูนนะคะ ของเขาดีจริง ๆ ค่ะ
อ๋อน่ารักมากๆนะคะก็วันนี้นะคะก็เป็นประสบการณ์ดีๆทั้งสองท่านนะคะก็ใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกทับเส้นสามารถที่จะโทรมาปรึกษาบุกตามมือด้านล่างได้เลยเดี๋ยววันนี้นะคะเราต้องขอตัวไปแล้วเนาะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ